เรื่องที่น่าเสียใจที่สุดไม่ใช่การที่เราไปตก Management Trainee มา แต่สิ่งที่น่าเสียใจที่สุดคือการที่เราตัดตัวเองออกจากการสมัคร Management Trainee หลายคนที่บอกว่าพี่รักหนูจบไม่ตรงสายไม่กล้าไปแข่งขัน Management Trainee หลายคน แม้กระทั่งปีนี้เป็นปีสุดท้ายคือจบมาแล้ว 3 ปีที่จะสมัคร Management Trainee ได้ เขาก็บอกว่าเขามีโอกาสเหลือน้อยแล้ว แล้วก็ตัดโอกาสนั้นออกไปทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญหรือ matter การมีเรื่องนี้มันทำให้พี่รักคิดถึงเรื่องหนึ่งปีที่แล้วปี 2024 มีวันหนึ่งที่น้องสองคนทักมาหาพี่รักพร้อมๆกัน เป็นวันที่อีกไม่กี่วัน Management Trainee 1โครงการที่มีวางการจ่าย 60K จะ process การคัดเลือก ซึ่งสองคนนั้นเพิ่งจะรู้จักพี่รักทั้งคู่ คนหนึ่งเป็นผู้ชาย คนหนึ่งเป็นผู้หญิง ทักพี่รักกลับมาในวันนั้นด้วยคำถามที่บอกว่าพี่รักหนูจะเข้าโครงการ Management Trainee แล้วเตรียมตัวยังไงดี พี่รักก็บอกว่าถ้าเราจะไปตารางตอนนี้มันเต็มแล้ว ตารางพี่รักเต็มมันต้องจองล่วงหน้า แต่ว่าเราบอกว่าสอนสดไม่ได้แล้วตารางเต็มที่ถ้าเราจะไปเอง ถ้าจะไปอย่างน้อยที่สุดเตรียมจากเซตหนังสือไปนะ ซึ่งหนังสือที่จะใช้ในการเตรียมความพร้อมในการสัมภาษณ์คือหนังสือยังบัตร ซึ่งพี่รักให้คำแนะนำแบบนี้ไปทั้งสองคนเหมือนกันเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือหนึ่งคนบอกว่าพี่รักเดี๋ยวหนูจะเตรียมจากหนังสือนี้แหละขอหนังสือยังบัตรค่ะ อีกหนึ่งคนบอกว่ามีเวลาไม่พอเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาในการอ่าน ซึ่งจริงๆ เหลือเวลาก่อนถึงวันสัมภาษณ์ 3 วัน เขาบอกเขาไม่มีเวลาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่ไป process มาเสร็จเรียบร้อย คนที่เป็นคนที่อ่านยังบัตรเขาผ่านคัดเลือกเข้า Management Trainee 60K บวกได้สำเร็จ แล้วก็กลับมาขอบคุณพี่รักว่าพี่รักขอบคุณมากๆเลยหนังสือพี่รักดีมาก ประเด็นก็คือว่าพอเมื่อวานมีคนมาปรึกษาพี่รักเรื่องนี้ แล้วพี่รักก็บอกน้องไปว่า ปีนี้เราเป็นปีสุดท้ายที่เราจะสมัครโครงการ Management Trainee แบบ All In ได้ เพราะว่าอะไร Management Trainee จะรับคนที่จบใหม่ และคนที่มีประสบการณ์ส่วนใหญ่นะ จะรับตั้งแต่ 0 ปีจนไปถึงไม่เกิน 3 ปี ถ้าหลังจากเกิน 3 ปี โอกาสที่เราจะสมัคร Management Trainee ได้จะเหลือไม่กี่สาย เช่น จะสมัครสาย store ได้จนถึงอายุ 30 นอกนั้นจะไม่ค่อยได้แล้ว เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่านั่นคือปีสุดท้ายที่เขาจะสามารถไปล้มลุกคลุกคลาน ปีนี้ขอให้เต็มที่กับการเข้า MT ได้ทั้งปีเลย ซึ่งน้องบอกว่าอ๋อหนูมองไม่เห็นว่าที่อื่นจะสมัครได้ เพราะว่าหนูจบมา 3 ปีแล้ว นั่นคือสิ่งที่พี่รักรู้สึกเสียใจแทนพวกเราว่า พวกเราตัดไอเดียตัวเองออกมาจากโอกาส ซึ่งจริงๆแล้ว MT ทุกที่ 0-3 ปีเขารับหมด ถึงแม้บางที่จะเขียนว่า 0-2 ปี แต่พอส่งไปรู้ไว้มันเกิดการยืดหยุ่น น้องบางคนถึงขั้นที่บอกว่ามี Management Trainee ที่เขียนว่ารับเฉพาะคนจบปริญญาโทเท่านั้น น้องก็ยื่นสมัครไปด้วยปริญญาตรี เพราะพี่รักบอกเขาว่าเนี่ยถ้าเราสนใจเราอยากได้จริงๆ อย่าตัดสิทธิ์ตัวเอง คนที่มีหน้าที่ตัดสินคือกรรมการ ปรากฏว่าน้องคนนี้จบตรีนะ แต่เขายื่นไปในเลเวลของเกรดที่จบป.โท ว่าเขาอยากจะได้โครงการนี้ ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับกลับมา ทาง HR ติดต่อกลับมาแล้วบอกว่าทางบริษัทยืดหยุ่นให้คุณเป็นกรณีพิเศษสามารถผ่าน process การคัดเลือกด้วยกันได้ นั่นคือสิ่งที่พี่ลักษณ์บอกว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมอแต่วิวหรือใจพวกเรามันต้องพร้อมก่อนไง เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดตัวเองออกมาว่าฉันไม่เก่งฉันไม่กล้าฉันไม่อยากไปแข่งขันฉันไม่กล้าไปแข่งขันฉันกลัวจะสู้คนอื่นไม่ได้ หรือฉันจบไม่ตรงสายแอดแอดเหล่านี้insane นะเพราะว่าอะไรจบไม่ตรงสายยิ่งดีซะด้วยซ้ำคุณรู้ไหมว่าคนที่จบไม่ตรงสายเวลาเขาคิดไอเดีย innovation น่ะไอเดียของคนที่จบไม่ตรงสาย มันฉีกแนวจนเห็นอีกมิติหนึ่งซึ่งมันดีนะไม่ใช่ไม่ดี เพราะคนที่เรียนจบมาตรงสายบางทีเราอยู่นอกไอเราอยู่ในกรอบจนเกินไปอ่ะคนที่จบไม่ตรงสายมาสร้างสิ่งที่เป็นแรงกระเพื่อมทำให้เกิดสิ่งที่อยู่นอกกรอบค่ะ เมื่อการทำงานกลุ่ม2คนนี้มาอยู่ร่วมกันไอเดียที่ออกมาเนี่ยมันดีมากๆนะเพราะพี่จะบอกว่าจบไม่ตรงสายได้เปรียบซะด้วยซ้ำเพราะพี่จะบอกว่าเวลาจะไป management trainee อย่าตัดสิทธิ์ตัวเอง จงยื่นไปในทุกโอกาสที่เราสนใจ เพราะโอกาสนั้นมีแค่ตัวเราที่ต้องเอาตัวไปคว้ามา ถ้าเราเองยังตัดไอเดียตัวเองออกตัดสิทธิ์ตัวเองออก ไม่มีใครที่จะมายื่นโอกาสนั้นให้เรานะ ตัวเราต้องคว้ามันไว้ก่อนแปลว่าอะไร อย่าตัดสิทธิ์ตัวเอง อย่าดูถูกตัวเอง อย่า look down ตัวเอง จงหาให้เจอว่าเราอยากจะมีชีวิตแบบไหน ถ้าเราเห็นปลายทาง เราแค่ต้องเก่งขึ้น จะเตรียมเอง เตรียมได้จากเซตหนังสือ ส่วนใครจะเอาเองก็แนะนำเป็นคลาสเรียนสอนสด ซึ่งแล้วต้องบอกก่อนว่าคลาสสอนสดก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ คนที่วิวไม่ถึงเรียนคลาสสอนสดไม่ได้ เพราะคลาสสอนสดต้อง Active Real Time เราเรียนออนไลน์ผ่าน Microsoft Teams ซึ่งคุณต้องโต้ตอบกับพี่ลักษณ์ Real Time ที่ 7 วันวันละ2ชั่วโมงอะฝึกไหวพริบแบบนี้ตลอดเวลา แปลว่าอะไร ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเราไม่น่าจะไหวพี่ลักษณ์คุณก็เลือกเวอร์ชันเซตหนังสือไปก่อน ใครที่พร้อมจะเติบโต ใครที่พร้อมที่จะเก่งขึ้น ใครอยากที่จะพูดเก่งๆ อยากจะ upskill ทักเทคนิคในการฝึกไหวพริบตัวเองให้เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ ต้องมาอยู่ในคลาสสอนสด ต่อให้เปลี่ยนโจทย์ไป108,900มันไม่เกี่ยวเลย ต่อให้เปลี่ยน MT ก็ไม่เกี่ยวเลย สิ่งที่เราฝึกกันมันคือไหวพริบค่ะ มันคือ leadership skill มันคือ storytelling มันคือเทคนิคในการพูดคุยถามตอบ มันคือการรู้จักคน รู้ร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง มันคือสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ใช้แค่ MT ค่ะ คุณเอาไปต่อยอดกับธุรกิจของตัวคุณเอง รวมถึงไปถึงเนี่ย การทำงานใน MT หรือกับผู้บริหารก็ได้ คุณต้องรู้สิ่งเหล่านี้ คุณต้องรู้จักคน คุณต้องมีskill ในการสื่อสาร คุณต้องมีไหวพริบที่ดี เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มีอยู่ในคอร์ส 7 day มีอยู่ในคอร์ส 5 day ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยกำลังจะไปที่ไหน ปรึกษา MT ทั่วไทย ปรึกษาได้ฟรี ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราย้ำนะคลาสสอนสดไม่ได้มีไว้เพื่อทุกคน เฉพาะคนที่วิวถึงเท่านั้น ตารางเดือนมีนาเหลืออีกแค่ 3 คนที่สามารถเรียนได้ นอกนั้นเต็มตารางต้อง book ล่วงหน้าประมาณ 2 สัปดาห์นะ ถ้าเต็มก็คือ book ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าพี่ลักษณ์ต้นปีหรือกลางปี MT มันมีอยู่เยอะมาก หนูอยากจะเข้า MT ในปีนี้คุณต้องมา upskill แล้ว เพราะพี่ลักษณ์จะบอกว่าหลังจากวันที่ 31 มีนาคม 7 Day Exclusive จะไม่มีของแถม ของแถมมีมูลค่าหมื่นกว่าบาทที่เป็นคอร์สออนไลน์แอนแอนจะไม่มีแล้วนะ ใครจะเรียนสามารถ book โปรล่วงหน้าได้ 3 เดือน และหลังจากนั้นต้องเรียนภายใน 3 เดือน ใครวางแผนว่าต้นปีกลางปกลางปีหนูกำลังจะจบพี่ลักษณ์หรือจะจบปลายปีก็ได้ แต่อยากจะเรียนในช่วงกลางปีนี้เพื่อเตรียมภาวะผู้นำไปก่อน จริงๆ นักเรียนคลาสแรกพี่ลักษณ์อยู่ปี2ด้วยซ้ำนะ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มองเห็นอนาคตฝึกตัวเองมาก่อน ยิ่งเรียนตั้งแต่อยู่มหาลัย คุณจะได้เอาภาวะผู้นำนั้นไปฝึกใช้ในชีวิตประจำวันไง พอมันมาถึงปี 4 จะต้องไปคัดเลือกเนี่ย มันจะเข้าได้ง่ายๆเลย เพราะคุณไปฝึกภาวะผู้นำจนเป็นปกติวิสัยของคุณแล้วสิ่งที่เราเรียนย้ำอีกรอบหนึ่งมันใช้กับชีวิตประจำวันได้หมดเลย เพราะฉะนั้นใครวิวถึงวิวชัดมาเจอกันในคลาส ส่วนใครอยากจะไปลองเองเตรียมเอง ถ้าไม่ใช้เซตหนังสือก็ใช้คอร์สเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ MT หลายที่กำลัง process คัดเลือก อย่าทิ้งโอกาสจงเอาตัวไปอยู่ในโอกาสแล้ว upskill ตัวเองให้เก่งขึ้น ด้วยวิธีไหนก็ตามที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับตัวเองจะอ่านหนังสือคอร์สเรียนออนไลน์หรือคลาสสอนสดก็แล้วแต่เวอร์ชันที่เราต้องการโอเคไหมปรึกษา MT ทั่วไทยปรึกษาได้ฟรี เปลี่ยนแปลง 8 ชั่วโมงต่อวันแล้วรับรายได้ใหม่ไปกับ Management Trainee First Jobber suffer มากกับการมีเงินเดือนน้อยแล้วงานก็ไม่ค่อยมีคุณค่าไม่ค่อยมี value เพราะอะไรเขาไม่กล้าให้งานยากกับเราเพราะเราเพิ่งจบใหม่แต่ Management Trainee and ต่างออกไปนะ 1 คุณได้เงินเดือนสูง 50K บวกๆ2ก็คือว่าคุณได้ประสบการณ์ที่คุ้มค่า 3 เพื่อนร่วมงานคุณคือคนที่มีอายุและคนเก่งๆทั้งนั้น คุณจะไม่เก่งได้ยังไงเมื่อคุณไปอยู่ในเวทีที่มีแต่คนเก่งๆ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่านี่คือเวทีและโอกาสที่พลาดไม่ได้ใครอยากเก่งขึ้นใครอยากเห็นว่าอนาคตตัวเองเนี่ยจะโตเป็นผู้บริหารหรือจะทำธุรกิจส่วนตัวคุณต้องเอาตัวมาอยู่ในเวทีที่ต้องเขย่งต้องบังคับให้ตัวเองเก่งให้ได้ก่อนโอเคไหมปรึกษา MT ทั่วไทยสมัครค่าเรียนปรึกษาอื่นที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ